ดอกบัวขาวสวยมากจ้ะ ซูมให้ดูใกล้ๆ บัวสายนะคะเป็นบัวอันนั้น นะปลูก ผสมกับบัวแดงจ้ะ สวยมาก เป็นบัวสีขาว กำลังออกดอก สายนี่แหละค่ะเขาเอาไปทำเป็นไหลบัว ไอ้ตำไหลบัวนะคะ บัวขาวนี่แหละ โอ้ย ลงไปน้ำ อ้าวลงไปน้ำ โอ้ย ยังไม่อยากลงน้ำแห้งตกน้ำ <laughs> นี่จ้ะ เฮ้ยแต่ ไม่รู้แมลงนี่ แมลงหรืออะไรไปเจาะเขา เป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์มีรูมีรอย เราก็เลยไม่ได้ภาพ สวยสักเท่าไหร่ นี่ ดอกตุ่มๆ บัวสีขาว คนไม่ค่อยนิยมปลูก แต่ก่อนปลูกแต่บัวแดงแต่บัว บัวที่ เอาไปบูชาพระเนาะจ้ะ แต่สมัยนี้เริ่มนิยมปลูก เพราะว่า พ่อแม่พี่น้อง ประชาชน <laughs> ชอบกินตำไหลบัวจ้ะ ก็เลยต้องปลูกไว้เพื่อเก็บ ขายให้คนบริโภคกันจ้า เรามาเก็บเห็ดก็มาเลาะ ถ่าย สระบัวให้ได้ดูจ้ะ บัวขาวบัวขาวขาว นี่จ้ะ ความสวยของนาง